เลยค่ะมดแดงใหญ่ๆยั่วๆนะคะเอามาฝากมากเลยสวยๆท่านมาเลยนะคะดูอ้วนๆอย่างนี้เลยค่ะน้องฝนก็ไม่พลาดนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำเมนูกินกันนะคะนอกรอบเนี้ยเราจะทำเมนูของอ่ะอีสานนะเจ้า <laughs> อุ้ยไข่ก็คือแบบอ้วนๆใหญ่ใหญ่เลยนะคะแบบน่าทานมากนะคะ ใช่ไหม
ดีใจ
<laughs> ดีใจนะคะเราไม่ค่อยได้อันนี้
ดีใจเนี่ย
ไม่ได้ใหญ่มากนะคะก็คือจะเป็นสามข้อนองค่ะ โอโบเดสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Namfon Khondoi นะคะเช้านี้เราจะมาทำเมนูอร่อยอร่อยกินกันนะคะเนาะช่วงนี้บนดอยบ้านเราเนี่ยจะมีมดแดงเนี่ยเยอะมากเลยนะคะซึ่งปีนี้ยังไม่ได้ไปหาเลยค่ะเมื่อคืนนะคะพี่ชายคนโตลงมานะคะเอามดแดงนี่เลยค่ะมดแดงใหญ่ๆยั่วๆนะคะเอามาฝากให้น้ำฝนนะคะเต็มถาดแบบนี้เลยค่ะทุกคนคือมดแดงเยอะมากเลยสวยๆท่านมาเลยนะคะดูอ้วนๆอย่างนี้เลยค่ะน้องฝนก็ไม่พลาดนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำเมนูกินกันนะคะนอกรอบเนี้ยเราจะทำเมนูของอ่ะอีสานนะเจ้า <laughs> ไม่รู้ว่าจะเป็นหรือไม่เป็นนะคะก็เราติดตามดูนะคะเนาะเดี๋ยวแรกเลยค่ะเดี๋ยวเราจะอันนี้ก่อนนะคะเนาะ เราจะลวกมดแดงก่อนนะคะเนาะอุ้ยมดแดงปีนี้เนี่ยอายุจริงๆนะเนี่ยดูสิไข่แบบว่าอุ้ยไข่ก็คือแบบอ้วนอ้วนใหญ่ใหญ่เลยนะคะเนาะยื่นเอาไปแกงเอาไปใส่แกงไปใส่ในผักเขียวหวานเหรอใช่ผักหวาน
ใช่ผักหวาน
เออผักหวานอย่างนั้นอ่ะโอ้โห ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะอร่อยมากนะคะแต่วันนี้น้องฝนทำเมนูยามก่อนไว้ไว้ไปป่าค่อยไปทำเมนูอันนี้นะคะเนาะ เมนูใส่ผักหวานนะคะเนาะวันนี้เราจะทำสองเมนูนะคะก็คือเมนูแรกเนี่ยเดี๋ยวเราจะยำแล้วก็เมนูสองก็คือนี่เลยเดี๋ยวเราจะทอดใส่ไข่นะคะเนาะไปเดี๋ยวเราไปลุยทำกันเลยค่ะอย่างแรกค่ะน้องฝนจะแบ่งกันนะคะเนาะอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะใส่กะละมังค่ะเพราะว่าเดี๋ยวน้องฝนจะลวกนะคะอ่าทอดนี่ก็คือใช้ไข่ทอดนะคะเนาะอันนี้เนี่ยเยอะพอสมควรเลยอ่ะ นี่เลยเดี๋ยวเราจะยำเท่านี้แล้วก็อันนี้ทอดดีกว่านะคะเราจะได้สองเมนูเช้านี้นะคะน้องฝนตั้งน้ำให้เดือดแล้วนะคะเมื่อกี้เดี๋ยวเราจะใส่น้ำลงไปเลยนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดเสร็จแล้วก็ นี่เลยลวกเลยนะคะ เดี๋ยวพักไว้ สองถึงสาม นาทีแล้วก็ค่อยทำความสะอาดหรือว่าล้างออกค่ะ ระหว่างรอให้แช่อันนี้นะคะเนาะแช่ไข่มดแดงไว้ค่ะเดี๋ยวน้องฝนก็จะมานี่เลยนะคะเนาะเดี๋ยวเราจะมาหาเครื่องของเรากันนะคะเนาะวัตถุดิบค่ะก็มีนี่เลยนะคะเนาะก็จะมีหอมแดงแล้วก็อันนี้ผักอะไรนะผักชีลาวนะคะแล้วก็จะมีเป็นต้นหอมผักชีแล้วก็ใบสะระแหน่แล้วก็มีอันนี้นะคะที่หอมๆค่ะแล้วก็มีพริกสดนะคะเนาะเดี๋ยวแล้วก็มีมะนาวค่ะเดี๋ยวหาให้ละเอียดทุกอย่างก่อนนะคะ มายำกันเลยค่ะ อย่างแรกเราก็ใส่น้ำปลานะคะ นี่เลยค่ะ น้ำปลาเราก็กะปริมาณเอานะคะ เสร็จแล้วก็ใส่พริกป่นนะคะ พริกป่นค่ะ พริกป่นก็แล้วแต่ความชอบนะคะเนาะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็เราจะใส่มะนาวนะคะ อื้อหือ เปรี้ยวแน่นอน น้ำอะไรนะ น้ำอะไร
น้ำละลายเลยค่ะ
เออใช่ ว้าว ใส่ลงไปเลยนะคะเนาะ เดี๋ยวเราค่อยกะปริมาณเอานะคะ เสร็จแล้วเราก็ต้องใส่อันนี้นิดหน่อย ใส่ผงชูรสนิดหน่อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เครื่องของเราลงไปเลยค่ะ ใส่แล้วนี่แล้วนี่ก่อน <laughs> จะเป็นเมนูอีสานนะคะทุกคน แล้วก็เราจะใส่เลยนี่เลยนะคะ มดแดงของเราค่ะ ว่าค่อยๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวกลัวมาจะนี้ กลัวมาจะ
ไข่มดแดงแตะ
เออ เออใช่ กลัวไข่มดแดงมันจะแตกออกไปนะคะ แล้วก็หรือเราลืมใส่ข้าวคั่วทุกคน <laughs> ตามข้าวคั่วไว้ใกล้ๆนะนี่แหละลืมใส่เลยข้าวคั่วเนี่ยมันจะเพิ่มความหอมลงไปนะคะ ใส่ลงไปเลย โอ้โห อร่อยแน่นอนเช้านี้แซ่บแซ่บแน่นอนนะคะ ยิ่งจิ้มกินกับข้าวเหนียวนะบอกเลยว่า อร่อยอร่อยค่ะ โอ้โห เต็มเลยนะคะ เต็มกะละมังเลย ยายขำมดแดงยั่วๆค่ะ นี่เลยนะคะเนาะเช้านี้จะเป็นเมนูยำนะคะเนาะเสร็จแล้วค่ะหนึ่งเมนูนะคะ โอ้โห คือแบบน่าทานมากนะคะ นี่เลยค่ะ มาทำเมนูที่สองค่ะ เมนูที่สองก็คือจะทอดนะคะเนาะเราก็เดี๋ยวจะใส่ไข่ก่อนนะคะ นี่เดี๋ยวเราผสมในกะละมังตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวไปทอดเอานะคะ ใส่ไข่สักสามฟองค่ะ นี่ตอกไข่ลงไปเลยเจ้า ไม่รู้ว่าใครเคยทำกินบ้างหรือเปล่านะคะ แล้วเราก็ใส่เครื่องปรุงของเราลงไปนะคะ ใส่ไปให้หมดเลยค่ะ เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากันนิดนึงนะคะเนาะเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปเราไปทอดกันนะคะ น้ำมาร้อนแล้วค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาทอดกันนะคะเนาะทอดใส่ไข่นะคะ ว้าว อร่อยแน่นอนเช้านี้ ไหวไหวไหวอย่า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  ไม่กลัวมากลัวแล้วมันกระเด็นถ้ามันกระเด็นแล้วมันจะออกมาจะเป็นแผลไง นี่เลย เมนูทอดของเราได้แล้วค่ะ แล้วฝนก็จะตักออกเลยนะคะ อืม เราจัดที่ร้านเสร็จแล้วค่ะ มากินด้วยกันนะคะเนาะเช้านี้มีสองเมนูนะคะเนาะก็จะเป็นเมนูเอ่อยำนะคะ แล้วก็จะมีเมนูทอดใส่ไข่นะคะเนาะก็เมนูที่คุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยกินได้สบายๆเลยนะคะ เพราะว่าไม่แข็งค่ะ เดี๋ยวให้ชิมเลยสองเมนูนะคะ ว่าชอบเมนูอันไหนมากกว่ากันนะคะเนาะอืมยำนี่ก็คือก็น่ากินอยู่นะทอดไข่ อันนี้ก็น่ากินอ่ะ กินด้วยกันนะคะ กินข้าวด้วยกันค่ะ
แม่เจ้าอร่อยมดแดง
อร่อยหอมมากๆเลยนะคะนะ
กูมันหนอจ้ากว่าล่ะ
หอมหอม พอดีเลยอ่ะพ่อพ่อกับแม่ไม่มีฟันนะคะ
ใช่
เดี๋ยวน้องโฟนจะทำจะชิมเป็นเมนูยำเหมือนกันนะคะเนาะยำแบบอีสานนะคะ ทุกคนเพราะหลายคนก็บอกให้น้องฝนเนี่ยลองทำเมนูยำดูนะคะวิธีด้วยกันค่ะ อืมดู ขออนุญาตใช้มือนะคะเช้านี้ อืม อืม มันก็นะแบบ เปรี้ยวๆนิดๆแต่ก็ อร่อยมากเลยอ่ะเมนูยำอร่อยอร่อยค่ะจริงอร่อยมากเลยเช้าเนี้ยมากินด้วยกันค่ะเช้านี้อร่อยมากๆเลยกินสามคนเพราะว่าอืมน้องนาหลาก็กินไม่ได้นะคะน้องชัยก็กินไม่ได้เหมือนกันน้องนโมไปโรงเรียนก็เลยพ่อกับแม่นะคะ มาช่วยกันกิน
ขอดีไม่มีใครกินนะคะ
เออใช่อันนี้น้องผมบอกก่อนเลยว่า หากินยากนะคะน้องมดแดงเนี่ยปีนี้ยังไม่ได้ไปหาเลยเดี๋ยวไว้ อ่าเดี๋ยวไว้น้องฝนจะพาไปหานะคะวิธีจะเอาของมาเนี่ยยากมากเลยนะปีก่อนนู่นแหละพ่อถอดกางเกงเลย
<laughs> ใช่
<laughs> มันเต็มมันเข้าไปอ่ะ
你们做啥大家别， <laughs> 买的就
อืม
要。
现在在自己都没得的，
嗯。
今天七年的。
中啊。
ง่ายหลายไป
对。
你这样不然呢？
我把这个。
要不吃。
ไปเกมแม่รถล่ะ ตอนแรกเขาบอกว่าจะชิมนิดนึงใช่ไหม
ใช่อันนี้ไม่นิดแล้วนะคะ เพราะว่ามันอร่อยจริงๆยำนี่อร่อยมาก
เออเออ
อร่อยทุกอย่างลงตัวพอดีเลย เดี๋ยวน้องฝนจะพาไปดูเขาทำงานนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย อ่าเขาก็มาทำงานอ่าอะไรนะทำงานก่อสร้างบ้านพี่ชายนะคะเนาะเดี๋ยวจะพาไปดูค่ะไป เราเมื่อเช้าเนี่ยทำกับข้าวให้ชมแล้วนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปดูบ้านพี่ชายกันค่ะว่าเป็นยังไงนะคะ อ่าหลายคนก็รู้แล้วหลายคนก็อาจจะยังไม่รู้นะคะ ว่าน้องฝนเนี่ยทำบ้านให้กับพี่ชายนะคะ เนื่องจากว่าอ่าบ้านที่พี่ชายเนาะก็คือมันจะเป็นห้องโถงแบบใหญ่ๆห้องเดียวแล้วก็ตอนนี้ลาลาก็คือเริ่มโตแล้วนะคะน้องก็ต้องขยับขยายนิดนึงนะคะลงไปดูกันก็คือจะทำอยู่ตรงนี้นะคะตอนนี้
โต
ข้างๆเลยตรงนี้มามันจะเป็นเหมือนบ้านแถวเลยนะวันนี้ก็คือเทเขาเรียกว่าเทอะไรอะเทคานนะคะ ดูบรรยากาศวันนี้ ช่วยๆกันนะคะทุกคน ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ก็คือจะเป็นสามห้องนอนค่ะ บ้านพี่ชัยบ้านในฟาร์ม <laughs> ก็จะสร้างได้ หลายปีเลยนะคะเนาะนี่สามห้องอ่ะ ก็ดีอยู่นะ เพราะว่าที่นี่คือบรรยากาศดีมากสามร้อยหกสิบองศาเลยเหมือนที่บ้านหลังเก่าฝั่งนู้นนะคะ ถ้ายืนจากตรงนี้แล้วก็มองไปนี่ก็คือ <laughs> บ้านฝั่งนี้พังหมดแล้วว่านี่จะเป็นห้องครัวแล้วก็มีห้องเออห้องครัวแล้วก็มีบ้านอยู่ฝั่งนู้นนะคะ นี่ดูทุกวันเลยนะคะ ถามพี่ชัยว่าเหนื่อยไหมไม่เหนื่อยยิ้มอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวไปถามความรู้สึกกันว่า จะได้บ้านแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงนะคะเนาะช่วยกันตั้งแต่ อุ้ยตั้งแต่วันแรกเลยนะคะเนาะไปไปไปถามดูกันว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้ เทไม่เหมือนชาวบ้าน <laughs> เทเหมือนที่ ตามกะลาที่เรามีแล้วเราทำได้นะคะเนาะเราก็ทำแบบนี้ไปค่ะ
ใช่ค่ะ ไม่สวยไม่เป็นไรขอให้อยู่ได้ก็พอ
ใช่ใช่ไม่เน้นแบบอ่ะไม่เน้นสวยแบบหรูอะไรอย่างนี้นะคะก็คือให้ทุกคนเนี่ยอยู่ได้แล้วก็มีมีบ้านให้แบบ
ใช่ค่ะ
อันนี้ได้เนาะนอนได้อย่างเนี้ยดีกว่าที่เป็นนอนเบียดกันที่ห้องโถงห้องเดียวอะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ไป ไปถามความรู้สึกเจ้าของบ้านกันนะคะ ไม่ใช่บ้านน้องฝนน้องฝนอย่าดีใจเลย ห้องไม่ใหญ่มากห้องเล็กๆนะคะ เดี๋ยวค่อยจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ พี่ชัยเป็นยังไงบ้างคะจะได้บ้านใหม่ละ
อ้าวเหนื่อย คือมอไม่มีเนี่ยเหนื่อยทีเดียวเนี่ยโหภาษาคือมอไม่มีอ่ะ
เออคือ
เออคือโมไม่มีเนี่ยเหนื่อย
เออใช่
อันนี้ต้องใช้เลย
ใช่
ใช่
เยอะกว่าขุดดีอีกใช่ไหม
อืมใช่ไหมพี่ชัยดีใจไหม
ใช่ ดีใจ
<laughs>
<laughs> ดีใจนะคะเราไม่ค่อยได้อันนี้
ดีใจเนี่ยใช่
ดีใจดีใจนะคะ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปดูกันว่า อันนี้แค่ยังไม่ได้ขึ้นเสานะคะเนาะว่า
ใช่ใช่
มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะคะเนาะเดี๋ยวเราไปเคลียร์ค่าใช้จ่ายกันก่อน เช้านี้ไปเคลียร์บีมาแล้วนะคะ โอ้โห ก็อันนี้อยู่นะคะเนาะไม่ธรรมดาเลยนะคะเนาะ
เอาเรื่อยอยู่ค่ะ
ใช่พอเรื่องหนักอยู่นะคะเนาะเก็บเงินมาทีละน้อยทีละน้อยเอ่ยตั้งแต่ทำ YouTube มาก็หลายปีแล้วนะคะเนาะก็เก็บสะสมไว้นะคะอ่านี่เนี่ยที่น้องฝนบอกว่าทำไมต้องสร้างบ้านพี่ชายนะคะเพราะว่านี่เลยเดี๋ยวเรามาดูบ้านบ้านบ้านพี่ชายก่อนก็คือจะให้ดูเลยนะคะว่ามันเป็นยังไงทำไมถึงต้องสร้างต้องขยายไปนะคะเนาะงบที่น้องฝนตั้งไว้ก็คือไม่เกินห้าหมื่นนะคะที่ตั้งไว้เนี่ยมันจะเป็นบ้านแบบแบบนี้นะคะก็คือนอนด้วยกันหมดเลยอย่างเนี้ยคือมันเป็นห้องแบบใหญ่ๆแค่เนี้ยอันนี้นอนกันกี่คนอะ
สี่ห้าหก
หก หกคนนะคะทุกคนที่หกคนน้องฝนก็เลยตั้งใจเก็บเงินมาแล้วก็ทำทำให้พี่ชายอย่างนี้นะคะเพื่อที่จะได้สบายขึ้นหน่อยให้ดูให้ดูดีขึ้นหน่อยอย่างนี้นะคะ <laughs> ประตูยังเป็นแบบนี้อ่ะคือมันอันนี้เลยก็เลยพอได้แล้วนิดหน่อยตั้งตัวได้นิดนึงนะคะเราเก็บได้นิดนึงแล้วก็เราสร้างให้เขาแล้วก็ค่อยๆขยับขยายไปนะคะถ้าเอ่องบไม่พอเราก็ใส่ฝ้าใส่อะไรไปด้วยอย่างนี้นะคะเนาะก็เลย ให้ทุกคนได้ดูกันเผื่อบางบางคนก็บอกว่าทำไมน้องฝนไม่ถ่ายคลิปบ้านพี่ชายให้ดูเอ่อตอนสร้างนู่นนี่นั่นก็เลยจะถ่ายคลิปให้เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จอีกทีนึงนะคะว่าจะน่ารักขนาดไหนแล้วจะเป็นแบบไหนนะคะเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องฝนด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวสาวในคนนี้และที่สำคัญกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้น้องฝนด้วยนะคะเพื่อรับชมคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย